สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องบ่ได้ตัดอ้อยครับมื้อนี้พาพี่น้องมาทั้งบ้านแท่นนะครับมาบ้านหัวนานครครับ มาพ้อแปลงผักเพิ่นงามงามพี่น้องกำลังเขียวเลยครับเนี่ย ก็เลยจอดรถแวะถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งอีกครับนี่ก็จะเป็นผักเทียมเนาะพี่น้อง เป็นผักเทียมที่หลายแปลงเลยครับพอเจ้าของเพิ่นปลูกไว้บัก เป็นไร่พุ่นละครับปวดหลายก็ไร่พุ่นละ เนี่ยครับเจ้าของเราอ่ะเรากำลังเร่งรีบ ปลูกหลายรุ่นหลายขนาดครับแล้วว่าเราปลูกเป็นอาชีพมาหลายสิบปีคือกันครับ แต่ว่าเมื่อนี้ก็โอกาสดีพ่อเจ้าของเราแล้วเนาะหน้าเนาะ นี่ครับเจ้าของเราอ่ะ คนขยันของบ้านหัวนานคร เอาหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาครับไม้เนี่ยครับไม้
โอ้ยใจ
มันค่อยเสียงชัด ซื้ออีกอย่างหน้าจะซื้ออย่างครับเนี่ย
ชื่อตุ้มท้องสวัสดีจ้า
โอ้บ้านหัวนานครเล่นบ่ครับ
จ้า
เฮ็ดอาชีพปลูกผักนี่มาจากปีแล้วก็น่าเนี่ย
โอ้ยปลูกมาแต่น้อยเท่าใหญ่
ได้จากปีแล้ว40บ่40กว่าปีแล้วผมว่า คือได้ปลูกกระเทียมหลายเทน่ามันเป็นอย่างปีเนี่ยมันราคาดีบ่ครับ
เอาพันหลายถึงว่ามันราคาพอได้ก็เลยปลูก
ไปปลูกย่างหลายเลย
จ้า
ปลูกเป็นไร่ผุดนี้เนี่ยกระเทียมหลายก็หอมแบงมันบ่น่านี่หอมแบงมันบ่เนี่ย
จ้าหอมแบงหอมงาม
พวกครับฝ่ายผลิตผู้ใช้กับหดน้ำอยู่ ในเนื้อที่นี่ไร่กว่าผุดนี้ผมว่าแม่นบ่
จากแล้วมันพอบ่
พอหลายปานนี้
ต้องก็คำนวณถูก
ราคามันเย้ายวนใจดีน่าคือปลูกหลายแท้นี่แม่เบิ่งเนี่ยพวก
แต่ว่ามันพอได้
โอ้ตอนนี้โลละเท่าไหร่ครับราคาตลาด
เดี๋ยวนี้50 บาท
50 บาทบาท
ขายต้นสดมัน
ขายต้นสด
ต้น จ้า
โอ้บ่ได้ขายแห้ง
บ่จ้า
จากมือครับค่อยได้เก็บเกี่ยวเนี่ยครับต้นสดเนี่ย
ประมาณ60พุ่นละ
60 วัน2 เดือนเนาะ
จ้า
ปลูกเป็นรุ่นเป็นบ่น่าอันนี้ใหญ่กว่าหมู่ได้เนี่ยเนาะ
เป็นรุ่น
อันนี้6 แปลง ปาดปลูก เป็นพืชเป็นขายสดเนาะเป็นกระเทียม ปลูกกระเทียมนี่มันยากบ่น่าเนี่ยปลูกจังไดกระเทียมเนี่ย
เอาหดเฮ็ด
เสียบหัวเลยตินี่
เฮ็ดแปลงแล้วก็
เฮ็ดแปลงซักร่องเลย
หดน้ำ หดน้ำเปียกๆก็หนีบเอาหนีบเอาโลดนะ
โอ้เหน็บเอาเหน็บเอาเลย การดูแลเด้ครับการหดน้ำนี่หดมือละเทียหรือจังได
หด สองมือสามมือเขาหดเที่ยนึงไปสิละหางเที่ยกะบา
โอ้บ่ได้หดเช้าแลงติ
บ่บามือละหาลังเที่ยช่วงนั้น มันก็บามือหด
โอ้บามือหดก็ได้
แล้วแต่
จังซี่ครับ
สะดวก <laughs> จ้า
วางน้ำพุ่งก็ได้เป็นบ่ครับนี่ นี่ครับทางเข้าบ้านหัวนานี่ครับสีเหลียวเห็นของเราเขียวชะอุ่มเลยครับนี่ แล้วการดูแลอย่างอื่นเนี่ยนะมันมีโรคมีแมงมีหยังได้ฉีดว่านฉีดยาบ่ครับผักกระเทียมสดเนี่ย
ฉีดอยู่ฉีดโรคกันยาโรคล้าจังซี่ล่ะ
โอ้โรคล้าน้ำค้างบ่
จ้ะ
อันต้นนี้มันรุ่นใหญ่นี่ได้จากเดือนแล้วนะมันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้แม่นนี่
นี่เดี๋ยวมอสิ60มื้อแล้วนะ
โอ้รุ่นนี้สิได้เก็บต่อไปเลยเห็นบ่
จ้ะ
แล้วรุ่นทั้งพุ่นรุ่นน้อยๆลงปลูกจากรุ่นเนี่ยนะเนี่ย
เอาปลูกอยู่4รอบคือ5รอบนี่เด้อฮะ
โอ้หารุ่นไปเลย
อืม
รุ่นละ5-6แปลงเนี่ย
จ้ะ
แปลงบางยาวนี่ครับผัวเบิ่งเราปลูกดูกะว่าหมุนเวียนขายตลอดปีบ่ครับ
บ่โดนดอก
อ๋อบ่ปลูกบ่
เพิ่นสั่งค่ะแม่นมือออเดอร์มามือละ30โล40โล50โลสิละแล้วแต่มือเพิ่นสั่ง
อ๋อแล้วแต่เพิ่นสั่ง
จ้า
แม่ค้ามาจากทางไหนครับมาสั่ง
แม่ค้าบ้านแทนนี่ล่ะไปส่งตลาดเจ้าบ้านแทนนี่ล่ะเออเพิ่นไป
โอ้ขาย ในบ้านแทนเลย
คั้นส้มไปดองขาย
อ๋อ ไปขั้นส้มไปแปรรูปเนาะ
จ้า
บ่แม่นหัวเทียมแห้งเด้ครับของเรานี่ขั้นส้มหรือว่าไปดองหัวมันใบก็เป็นขั้นส้มผัก ส้มผักเทียมนะครับพี่น้องผู้ใดเคยกินก็แซ่บๆขั้นส้ม แบบแห้งคือได้เก่ายังแซ่บแล้วนะเนาะเป็นกับแก้มสุดยอดบ่
แม่นเยอะ
แบบแห้งที่อัดไหไว้นะพี่น้อง
งาน
ผู้ใดเคยกินสิรู้ครับใส่น้ำตาลจักหน่อยกินหวานอมล่ำเป็นกับแก้มสุดยอดเหล้าขาวเนาะน่าเนาะ
จ้า
อันน่ามาย่างเมืองทางน้อยๆรู้บัดเนี่ย ปุ๋ยนี่ครับมันได้ใส่บ่เนี่ยปุ๋ยเนี่ย
ใส่
ใส่ปุ๋ยคือกันติใส่สูตรใดครับส่วนมากปลูกผักเนี่ย
ที่แรกห้องพื้นก็20 ซีซีนี่ล่ะ
โอ้ได้หอมเพิ่นพร้อม
จ้า
จากเก็บเกี่ยวนี่ใส่ปุ๋ยจากเที่ยครับตั้งแต่ปลูก2เที่ยเท่านั้นน่ะ
สองเที่ย สองเที่ยสามเที่ยนี่ล่ะห้ามันบ่งามก็สาม
อ๋อ ส่วนมากก็เน้นเป็นปุ๋ยสูตรเสมอบ่ครับเรื่องใด
โอ้แล้วแต่สะดวกเขามีอันใดเขาก็ใส่ไป
ติ ปุ๋ยอ้อยก็ใส่ได้ติ
จ้า
ใส่ได้ทุกอย่างทุกแนวอันนี้เป็นหอมแบงนั่นบ่หอมแบงราคาบ่ดีติครับคือปลูก2แปลง
มันมีพันธุ์เท่านี้
โอ้มีพันหน่อย
ทั้งช่วงนี้มันราคาพอดีแม่
โอ้ราคาบ่ดี
มันหลายมันเฮ็ดง่าย
เฮ็ดง่ายโพด
เฮ็ดง่ายมันคนเฮ็ดหลาย
คนเลยปลูกหลายติง่ายกว่าหมู่เลยติหอมแบงเนี่ย
ง่ายอยู่
โลละจักบาทครับเดี๋ยวนี้หอมแบง
มันงามงาม ตัวนี้30นี่เพิ่นซื้อ
โลละ30
ร้อยคิวแล้วคิวโลกอยู่น่ะ
โอ้รอคิ้วหลกอันนี้พอหลกแล้วติหน้าเนี่ย
พอโลกอยู่
พอหลกแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นการเป็นงานอยากมาซื้อหอมแบงแล้วขายให้ไทยบ้านบ่เนี่ยครับหรือไทยที่แม่ค้า
ขาย
อยู่ทางเข้าบ้านหัวนานครนี่แหละครับ มาถามหาเอาครับอยู่บ้านเทียนบ้านหัวนานครมึงเลยครับนี่รถแล่นลืมๆอยู่ อันนี้มาเบิ้งรุ่นใหญ่แล้ววันนี้มาเบิ้งรุ่นน้อยอีกนะวันนี้เรากำลังเร่งรีบเด้ครับเราที่ไปปลูกหมากฮุง นี่รุ่นสองแล้วรุ่นสองมันเป็นอย่างคือใบหงิกใบง้อหน้าเนี่ย
โอ้ยจากมันจากว่ามันเป็นน้ำหยังมัน
มันเป็นน้ำหยังบอกพี่น้องเบิ่งกว่า พี่น้องรู้บ่ครับผู้ใดเคยปลูกผักเนี่ย มันปกติมันสิใบสูงจังซั่นแม่นบ่น่ะ
คือแม่นปลูกบ่ทันบุเอ็นกีบมัน หัวมันสิวาบเนี่ย
โอ้หัวมันบ่สมบูรณ์ติ
มันสิ นะ
สุปีบ่เคยเปลี่ยนแม่นบ่ครับ
เป็นอยู่ลางปีก็เป็นลางปีก็บ่เป็น
เนี่ยครับใบมันสิ ใบเป็นงอๆครับพี่น้องเบิ่งสิย่างพาย่างเบิ่ง
เป็นน้ำหนัก
นี่ ปัวครับนอกจากผักหอมแบงแล้วก็ปลูกผักชีลาวผักชีอย่างในร่องคือกันนี่ครับปัวเป็นผักกาดกระลาย เนี่ยครับมันเป็นใบงอๆ ชีวิตประจำวันชาวสวนก็หดน้ำแล้วก็มาลงยางที่ตีหน้าเนี่ย
เก็บขายแล้ว
เฮ็ด เก็บขายพร้อมแม่ค้าสั่งก็เก็บ แม่ค้าบ่ทันสั่งก็หดยามมื้อเช้าครับจากน้อยเราก็สิไปเก็บแล้วเราว่า พวกครับเราหดสองคนนี่ก็เป็นระบบ สายน้ำพุ่งพร้อมสายแบบสายยางพร้อมอย่างเสียครับนี่ หดเอาทุกอย่างว่าจะหดสะดวก นี่ครับเป็นสายน้ำพุ่งวางสองสาย เพราะว่ามื้อนี้เราว่างงานเราก็เลยมาหดเองครับนี่ พวกครับหดย่างเปียกเลยดินเราก็ดำนี่ดีครับนี่ผมเบิ่งพี่น้อง คุณหน้าผู้ชายเรากำลังหดดงดงอยู่ นั่นรุ่นน้อยแล้วครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับรุ่นปลูกใหม่แล้วพี่น้อง หมากฮุงเราก็หลายเด้ครับปลูกอยู่ข้างทางเลย ไปครับย่างไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับแปลงนี่เป็นสังเกตเบิ่งสิเป็นรุ่นที่3แล้วครับ ใบงอคือกันครับ เนี่ยครับเบิ่งใบเราดูใบเป็นงองอ แปลงนี้เราหดน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โชคดีครับผมใช้รองเท้าบูทมาพี่น้องเบิ่งพวก หนักขนาดเลยดินเหนียวครับดินเหนียวดำ นี่ครับแปลงรุ่นต่อไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกเด้ครับนี่ เริ่มแตกแล้วรุ่นนี้ก็ได้แตกมากำลังเขียว รุ่นนี้ก็6แปลงครับนี่สั่งเหลียวเบิ้งอ่ะ แล้วรุ่นล่าสุดอีกน้ำเล้าหดอยู่ฝุ่นอีกเด้พี่น้อง ปัวครับเบิ้งหนูปัว นี่ครับการหดน้ำ การหดน้ำนี่ 2-3 มือหดเทียนึงแล้วว่าครับนี่รุ่นน้อยสุด บ่น่า นี่ครับการหดน้ำแล้วแบบ ฉีดแบบชาวบ้านเลยขนาดมีสายน้ำพุ่งอยู่เด้เนี่ยครับนี่ แต่เราอยากสำรวจแปลงแล้วเราก็เลยมาหด อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดครับกำลังเกิดครับนี่ นี่ครับต่อมาเรื่อยๆโอ้ต่อมาทางนี้แล้ว นี่ครับเราเฮ็ดระบบน้ำเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงถอดได้เบิดเด้ครับ นี่น้าผู้ชายลาวเป็นคนหด รุ่นนี้ปลูกได้จักมื้อแล้วน้าเนี่ย
เป็นอาทิตย์แล้วเลย
เนี่ย โอ้ เกิดไวอยู่เด้ซั่นเนาะพวก รุ่นน้อยที่สุดเด้ครับ ในบรรดาหลายรุ่นที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ผัวครับ เบิ่ง พู้นพุ้นครับ ลาวปลูกหลายแปลงครับ สิพานำเข้าไปเบิ่งอีก ลาวปลูกผักเป็นอาชีพมาหลายสิบปีแล้ว 20-30 ปีแล้ว ลาวว่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้ว ก็แม่น 50 ปีพุ้นบุครับเนี่ย คันบ่ดีจริงเพิ่นบ่อยู่ปานนี้ดอกเนาะ น้าเนาะ ปลูกผักเนาะ อาชีพที่มั่นคงยั่งยืนพี่น้อง ผู้ใดมีที่ทางเหมาะเจาะ มีน้ำ มีหยังอุดมสมบูรณ์ก็ลองปลูกเบิ่งเด้อพี่น้อง อย่างละแปลงสองแปลง พอได้ขายนำบ้านนำซองครับ เพราะว่าลาวนี่เฮ็ดหลายอย่างเลยครับ มีทั้งไฮ่อ้อยก็ 50-60 ไร่ บทสัมภาษณ์ลาวว่าหั่นพี่น้อง ลาวยังได้มาปลูกขาย เพราะว่ามันได้เงินไวครับ มันเป็นผักอายุสั้นครับ แต่ว่าหัวผักเทียมนี่ลาวว่า 2 เดือน เพราะว่าลาวเน้นเป็นขายหัวสด ลาวบ่ได้ขายหัวแห้งเด้พี่น้อง นี่ละถ่ายไปพี่น้องเบิ่งครับ เป็นพืชทางเลือกต่างๆ ครับ หาลางคนเฮ็ดอ้อยมันก็ขาดทุนเนาะครับ ถ้ามีโอกาสได้เฮ็ดคือเพิ่น เป็นทางเลือกใหม่ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกัน เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อครับ สวัสดีครับ